อ่ะจะบอกว่าที่สามคนนี้มีแรงเพราะอะไร เมื่อกี้นะคะ เราจัดกระปุกตามกันมาค่ะ
ใช่
นี่นะคะ โปรตีนนะคะ อันนี้ต้องเข้าแล้วนะคะ
อ่า
บอกเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทานนะคะ ต้องจัดแล้วนะคะ ตัวนี้มีแอลกลูตามีนพันมิลลิกรัมเลย
แอลกลูตามีน
แอลกลูตามีนดียังไง
ก็คือกันหมดแรงนั่นแหละ กินแล้วแรงเยอะอย่างเงี้ยบึดจังบึดบึดจังบึดนะคะถ้า
อ่า ใช่ นี่ยังมีแรงต่อ
ใช่ มีแรงต่อสบาย ถ้าไม่กินวันไหนไม่คึกเลยนะ
อ่า ไม่คึกเลย
ไม่คึกแล้วไม่อึดด้วย
ตกลงเขาใส่ใบท่อมหรือว่า <laughs> ไม่ใช่นะ
คุณผู้ชายถ้าอยากอึดคุณผู้ชายต้องกินด้วย
อ่าจะบอกว่านักกีฬา
ส่วนใหญ่อีผัวมันอยากจะให้อีเมียกินมากกว่า
อ๋อ
ช่วยอึดหน่อยอะไรอ่ะ
จะบอกว่านักฟุตบอลระดับโลกคริสเตียโนโรนัล
กินนะ
ใช่
โดยังกินทุก
ใช่
ใช่
คนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ดีมากๆนะคะ มันเหมือน shake แต่เป็น shake พรีเมียม
เออมันเป็น
อ่าใช
มัน่เป็น แต่ว่ามันคนแพ้นมกินไม่ได้
อ่า อันนี้ทำจากนมวัว
ใช่นั้นเอง ใช่
นะ ไม่ใช่ถั่วเหลือง
กินแล้วออกกำลังกายได้อึดแล้วสร้าง
กล้ามเนื้อได้เร็ว
สร้างกล้ามเนื้อได้สวย ได้สวยมากเลย
อ่า
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นใครอยากมีกล้ามเนื้อสวยๆนะคะ และอยากมีแรงเล่นบึ้ดจ้ำบึ้ดแบบเรานะคะ
ใช่
ต้องจัด H ยี่สิบสี่ นะคะ
ใช่
อ่า
ส่วนตัวนี้เป็นตัว PPP นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโปรตีนอีกอย่างหนึ่งที่
โปรตีนเวย์
ไม่มีไขมันดีตรงนี้
ค่ะ
เป็น whey isolate นะ
แหละ ใช่
ใครที่แบบคำนวณโปรตีนแล้วต่อวันไม่ถึง
ไม่ถึงต้องเสริมต้องเสริมด้วยอันนี้นะคะ
ยัดนี่เลย ใช่ ตัวนี้
ช่วย firm กระชับ
ตัวเนี้ยแม่ค้าไปกินแล้วบอกดีมากบอกนอนนอนน้อยแล้วต้องยกเข่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเพลียมากเลย
อ่า ใช่ใช่เนี่ย
ตั้งแต่กินตัวเนี้ยเขาชมนะ
บอกเลยแม่ค้าที่ขายของตามตลาดเนาะโต๊ะลุงอย่างเงี้ยกินตัว
อ่า ใช่
ใช่
เนี้ยเขาบอกว่าอึดมากไม่
เพราะ
ใช่
เพลีย
ฉะนั้นใครสนใจ H ยี่สิบสี่ พิมพ์ H ยี่สิบสี่ ใครสนใจ พี พี พิมพ์ PPP มานะคะ